สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับช่องกีตาร์ Channel กีตาร์อ้ยู่ที่
เย
Sheep House
เราจะมาให้อาหารแกะกันนะคะ เราตามมาดูกันเลย
เข้ากันเลยค่ะ
แล้วว่าเปิด เปิดยังไง
เปิดแล้วก็เข้าเลยลูก
ให้แกะออกมานะ
โอ้ มารอกันเพียบเลย
เปิดไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวพี่เปิดให้ค่ะ
นี่เราแกะให้เดี๋ยวหนูถือ
ถือถือถือกลัว มันไม่กัดใช่ไหม
ไม่ค่ะ
อุ๊ยอุ๊ยไปไปไป
พี่เข้าอะค่ะเอาเข้าเลยค่ะ
อย่าดึงออกมา
อ้าว
นะมีไหนยากมีไหนอ๋อเดี๋ยวกัน
ทำไมเขาไปลุมกันอย่างนั้นนะกีตาร์ปล่อยให้เขาลุมเลย ให้ทีละนิดดิลูกไม่เป็นไร
หนูกลัว
บ่บ่เป็นหยังค่ะ
หนูกลัว
อย่าวิ่งเลยวิ่ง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 เดี๋ยวจับแน่นๆจับแน่นๆจับแน่นๆเดี๋ยวจับแน่นๆเดี๋ยวจับแน่นๆถือถือแล้วก็
แบ่งออกทีละนิดลูก พี่โนแบ่งออก
อย่าวิ่งหนี
เดี๋ยวไปทางนู้น
ลูกต้องยืนอยู่กับที่อ่ะ มันถ้าหนูวิ่งไปที่ไหนมันก็ไปด้วยอะสิ
มันหนีแล้วมันหนีแล้ว
ป้ามึงดังนั่นแหละป้า
เอาไป
จะคือ
ได้สองมือเลย
เอามามามา
แกะแกะ.